ทุเรียนจากพวงมณีมันมันนิ่มแล้วมันสุกหลายค่ะส่งมาทางไปรษณีย์นะ นอนเกี่ยอ้า สวัสดีจ้า วันนี้ฝนพากินทุเรียนจ้ะฝนสั่งทุเรียนมาเดี๋ยวลองมาอ่ะเปิดพร้อมนะแต่ฝนบ่รู้ว่ามันสีแซ่บบ่แซ่บเพราะว่า สั่งนะเขาบ่ได้ไปซื้อเองนะ นี่ โซน้อย นี่โบค่ะ ได้เท่าได้เท่านี้เลย บ่ยุ่งแล้วเดี๋ยวฝนบอกเดี๋ยวฝนไปขอไปล้างมือนะจ๊ะเดี๋ยวสิมาปอกทุเรียนที่สั่งมาจากใน
สิบักเรียน
Shopee แล้วจ้ะ สั่งร้านอย่างบ่ฝนลืมซื้อร้านเพิ่นเพิ่นมีให้เบิ่งมาเนาะ มีชื่อร้านให้ดูไหมคะ ไม่มีใดๆทั้งสิ้นจ้ะ มีแต่เบอร์โทรจ้ะเบอร์โทรกับสื่อภาษาอังกฤษ
อืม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 อย่าเจอโต๊ะ
เป็นอ่าทุเรียนพวงมณีจ้ะ พันพวงมณีหน่วยน้อยๆอ่ะ ฝนบ่เคยกินฝนเลยอยากลองกินเบิ่งหมอนทองก็กินแล้วชะนีก็กินแล้วแต่พวงมณียังบ่เคยกิน ลูกละ หนึ่งร้อยบาทจ้ะลูกละหนึ่งร้อยบาทฝนสั่งมาสี่ลูก นี่พวงมณี
ผมว่านี่
ดมดมก่อน
ดัง ปักดังนะ
เดี๋ยว นั่นคือบ่ได้กินอะอยู่ไกลผัดอยู่ไกลคือหอมค่ะ
เอออุ้ยพี่เนี่ย โยมดีๆนะมันปักจมูกนะ
มันเหวี่ยงถึกดังค่ะนะจ๊ะ
จะดังหักนะ
ดังหักนะ ดังยังไม่มีอยู่อันนี้ฝนว่าสุกจะหอมหอมมันขออย่างเดียวอย่าเละก็พอนะจ๊ะ อันนี้ไม่แน่ใจ
ก็ได้ เออ
เคาะที่เพิ่นบอกให้เคาะ อู้อันนี้สุกแน่นอนอย่าเละนะจ๊ะ นี่คิดว่าสุก อันนี้ก็คิดว่า อันนี้คิดว่าดังคือกันเบิดเลยแต่มีหน่วยใดที่แบบ
ดังคือกัน บ่ดัง
เออ ได้ได้ถุงมือมาละเอาถุงมือมาย่าจับ
ไปล้างให้ใช่
เอาผ้ามาก็ได้ผ้าดีกว่าถุงมือสกปรกเลยกัน
ผ่าอะไรอ่ะ
ผ้าอันนี้แหละ
เนี่ย
ผ้าอะไร
ผ่าหมอน
ค่ะ
ผ้าหมอนปอกหมอนใคร
ออกมันไม่ใส่
หมอนไม่ใส่ อ้าวผ้าห้องแล้ว <laughs> ผ้าห้องแล้ว
แต่ห้องสร้างมัน
ผ้าห้องมันทางมันถ้าบ่ได้กินทุเรียนไปย้อมบ่ย้อมตากผ้าเขาต้องเป่ากินก่อนจ้ะ
เงียบแล้วล่ะ
อู้เพิ่นบอกว่าวิธีปอกที่ถูกที่ง่ายว่าสันปาดตูด
อ่า
เวลาหันดากมาดู
<laughs> อันดักมา
เอาเพิ่นบ่ได้บอกนะว่าให้ปาดตูดทุเรียนหรือว่าปาดตูดไผไหม
หันตัวมาย้ายปาดด้วย
เออ เพิ่นบ่ได้บอกว่าปาดตูดทุเรียนนะเพิ่นบอกให้ปาดตูด
คือว่าเอาเอาสามอันนี้ออกลงก่อนแล้วค่อยปาดก็ได้
ยายโซนะ นี่ ตื่นไหมคะตื่นแล้วสิ
เออมัน
นี่
นั่นเสกใส่เสกมันอย่างเนี้ย
เออ น่ากินมากเลยนะป้ายอม แล้วกะเฮ็ดจังได
หัน
ผ่าผ่าตามซี่
เออ
เออ
หันเลยเออจับมันเลยนะจับเลย
หันไปสิ นี่จังซี่
บ่แม่น
จับจังได
หันหันมา
หันมา
เออหงายขึ้น
ง่ายขึ้น
พาน้ำลอยร่องมันน่ะนะ
ผ่าน้ำลอยล่อง ฮ้อน
นั่นได้กินลิ้นรัวแล้ว
ฮ้อน นั่นเลยกินนั่นได้กินแล้วลิ้นรัวลอยร้อนมันแหละ ผ่าตรงรอยร้อนมันแหละ
เออ
อีหลาบอกอืมยายจ้าหนูหิวแล้วว่าซั่น
นั่นกินลิ้นรัวรัวรัวแล้ว
แล้ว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  สั่งมาในอันอะไรนะ
ช้อปปิ้ง
Shopee นะจ๊ะช้อปปิ้ง Shopee
ช้อปปี้
อืม
ช็อปได้ทุกวัน
ที่บอกว่าทำไมไม่เข้าผ่ามาให้เพิ่นบ่พาให้ได้จ้ะ เอามาเป็นหน่วยอะ
เห็นไหมได้
โอ้ ยายคิดว่ามันถูกเนื้อมันแล้วนะ โอ้ยไม่ถนัดยายยอม หอมจังเลยอ่ะ หอมจังเลยค่ะ
ถูกแล้วหนูว่านะหนูเห็นสี่
อืม เห็นหนูเห็นแล้วติบ่ได้กินนักเละ เอาตามความสบายยายก่อน ตามอหย่างก็ตามทฤษฎีบ่ได้กินวะ
ว่าอะไรจับ
ตามทฤษฎีเออบ่ได้กินง่ายว่าตามทฤษฎี
เพื่อน
เอาตามความเข้าใจยายแล้วกัน
กำลังภายในก่อน
กำลังภายในนะ
นี่ อันนั้นน่ะอัน
หูมัน
หูมันออกอะไรอ่ะ
มันผู้ใดมาใหญ่อย่างข้างๆ เราบันนี้เฮ็ดจังไดปาดจุกมันว่าจ้ะเพราะฝนบ่รู้เฮ็ดจังไดแล้ว คนพาทุเรียนบ่เป็นนะ ปาดเรื่องบอกบักโม ไปยอมของเราทุกอย่าง เนี่ยปลาเหมือนมะโมก็ได้นะคะ
พาไปบักม้วน
ปีกเลยคันนี้เนี่ย อีหลาวกองไว้ไกลด้วย อ
กล้องซูมมาเลยกล้องซูมมา
ืม กล้องมาเลยลูก แล้วก็ วางไว้ตรงนี้เลยค่ะ มาจ้ะ
หน่อยอีกหน่อย
เนี่ย ฟืบพวงมณีจ้ะ นิ่มเลย กินแซ่บอยู่ อืม เอาให้อีหลาก่อน อืม
โอ้มันนี่
ให้
ว้าว
นางนกก่อน
เอากัดดิกัดดิ
ไม่เอาอ่ะ
เอาอะเอาชิมชิมโซดูลูก
เอา
เอาชิมชิมกัดเลย
แซ่บไหม
กัดงำงำหวานไหม อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเอ้ย เดี๋ยวให้ลูกน้ำนะ
ให้ลูกน้ำมันนะ
โอ้ยเจ็บมือ
ให้ลูกน้ำก่อน ให้คนเล็กก่อน
โอ้พอเล่นแม่โพน่าฮักแม่
ปูน่ารักเหรอ เอาปูน่ารักก็ได้ค่ะ เดี๋ยวกันนะ อืมมันมีสองอัน อืมมันมีสองอัน
ปาดมาจนพังเบิดดิ
มันมีสองอันค่ะ
นี่ลาจับเอา จับแค่นเลย จับสิ
ดูสิ อืม หวานจ้าพวงมณีอร่อย
จับดิ เออจับเออจับดีดิเออ
อร่อยอร่อย
จับจำจำเออ
อืมหวานหวานหวาน
จับดิ
นิ่มนิ่มมันจะนิ่มไปหน่อยนึง แต่ว่าก็อร่อยอยู่
<laughs> หนูไปเอาซะนะ
หนูไม่เอา <laughs> ลูกน้ำกินไม่เป็น เออน้องฟุกมานะให้น้องฟุกกินนะฟู
ฟุก
ละ
มาเอา
ฟุกมาเอาลูกมา เอาเลยเอาทุเรียนไหม
ละ
เอาคือมาเก็กทาเด้อแบงค์ แบงค์ มาเอาทุเรียนไปซิมซิหวานไหมเนี่ย เอาไปให้แบงค์ลูกไป ไป น้ำเสียบมือ
อันนั้นห้องกัน
ไปให้แบงค์ให้แบงค์เด้อ
ได้แล้ว ยานน้ำ หล่มคุบเป๋เลย
ไป
ลงไป
เก่งยังเลยใช้ได้ด้วย
ได้แล้ว
ตอนนี้หนูว่ามันเหม็นหมานะ
ไอ้แบงไอ้แบง
อืม
หามองมาน้ำน่องเลย
แกะลูกต่อไปนะจ๊ะ
เดี๋ยว มันเหม็นหมามากเลย
เหม็นเหม็นอันแมงพูดอะ
อืม
มันเป็นทุเรียนพวงมณีมันลูกเล็กๆค่ะ ทิ้งขยะหน่อย
เนี่ยหนูฝากได้
แต่ลูกต่อไปจะอร่อยไหมอ่ะ
ไม่ดู
เดี๋ยวปาดตูดก่อน
งั้นหนูมาหนูไปล้างมือก่อน
อือหื ม
ห้องน้ำแล้วตะดีดต้องต้อง
อืม
บ่กล้ากิน
บ่กินบ่กินจ้อย มันกินมันแรงนะ
กินมันแห้ง ในไม่ใหญ่เลย
ฮึ
ในมันใหญ่
พวงมณี แห้งเจออย่างก็ทุเรียนที่เขาว่าทุเรียนกระดุมในไงไงคือกัน
อืม นี่ละ
ประมาณนี้แหละ
เปลี่ยนเสื้อซื่อๆ
แม่นบ่เขาเปลี่ยนซื้อซื้อแต่ เอาคือแพงแต่สันกระดุมมันโลละหกสิบบาท หน่วยหนึ่งบ่ บ่ถึงโลเลย มาขอปัดขั้วนนะจ๊ะเนาะ ตามสไตล์ย้ายฝนละ พูดแล้ว
ว้าว
โอ้ยทำไมอันนี้ดูเละมากเลยล่ะคะ
ก็ปาดซิมเป็น
อืม ยังเลยชิมแล้วแต่ยังไม่ได้กิน อืมเดี๋ยวก่อนนะขอขอชิมก่อนนะ
นั่งลง
เดี๋ยวแต่อยากเบิ่งว่ามันเป็นจังไดว่าติ ถ้ากวางบ่กินบ่กิน นั่นละ
ว้า
เดี๋ยวฝนได้กินแล้ว
ว
ห้องน้ำ
จ้า ทุเรียนจากพวงมณีมันมันนิ่มแล้วมันสุกหลายค่ะส่งมาทางไปรษณีย์นะ อืม
อืม
อืม หวานหวาน เนื้อแตกเนื้อซ่าเราก็จะได้กินนะฝนนะ สองหน่วย อือหือ หวานอยู่ แต่เม็ดใหญ่คักอ่ะ
เอ้ยมันใหญ่มากเลยนะ
แต่ไม่แต่เม็ด อืมเม็ดมัน เริ่มเทิม
คือปะ
พวกนั้นนั่นล่ะ เอาน้ำยายอยู่นะ มาเร็ว
อืม
เอาแม่
หวานหวานหวาน
เอาปะ
นั่นใหญ่นะ
น้อยใหญ่ค่ะ ปลูกได้ไหมเนี่ย
ไม่อันนี้น่ารักมาก
อืมไหนมาดู
เอาไปโซ่สิ
ได้คือว่าน่ารักมาก
เจ็บ
เป็นว่าน่ารักมาก
เจ็บมาก
คนอืม
ว้าว
เม็ดใหญ่จังเลย คนสร้างมาลูกละหนึ่งร้อยนะฝนบอกนะ อืม
เอาวางไว้
หวานหวานจ้ะหวานหวาน
เฮ้ยมากิน
ไม่รู้ว่าเริ่มเทิม
มันคือบ่ให้มันแน่น่ะ
ฮะ
มันคืออยากจ้ะ
มันอยากเลย
โอ้
มันกินได้อยู่บ่
เอาไปง่ายไหม
อ้าว
เมาเหรียญเมาเหรียญสนเต่าอะไรนะโอ้ เอาไปย้อมมาลองปอกบังดู นะลองปอกให้น้องกินนะ
ปอกบ่เป็น
ฮะ
ปอกบ่เป็น
เอามาทดลอง
ปอกโลด
นะ
เอานั่งข้างๆก็ได้
นั่งนั่งทึ่งโต๊ะเลยอ่ะ
อันนี้น่าจะง่ายนะดูมัน
ไปยอมปอกกันฝนแมงว่าดิฝนเมื่อยแล้ว
ทำไมไม่ปลาลูกนี้มันมันน้อย
หวานอยู่จ้ะถ้าเกิดสำหรับคนมักหวานๆนะแต่ว่าเม็ดใหญ่ๆเม็ดมันโคตรใหญ่เลย
ทางใจ เออโอ้โห ปักมือ ปากข้างในล่ะ ปากทุกคนเขากล้องอะเนาะ
อ๋อ
แล้วแต่ประยอมเลย
มันบ่เห็นเนาะมันบ่เห็นอันนั้นเนาะ
อืม แล้วแต่ประยอมเลยค่ะ
ปีนลงล่าง
กัดได้น่ะระวังมันกัดน่ะ
อ้าว
ไหนอะไรน่ะกัดขาทรงเหรอ
นี่ก็หยอกกันแหละแต่มันหังมันหังเขียวมันคม ไปยอมเราสบายนะคะห้อน อืดอืด
จะได้กินบ่ได้
นั่งเป่าแล้ว กินบ่สะใจต้องต้องหมอนทองนะคนแล้วแต่คนมักนะจ๊ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ กัด
โอ้
กัดดักที่น้องน้ำ
เออกักเลย ตื่นน้ำเลยเมื่อกี้ แล้วแต่คนมักเนาะทุเรียนนะจ๊ะถ้าเกิดคนมักหวานๆนะจ๊ะกับกับพวงมณีก็แซ่บอยู่จ้ะหวานดี แต่สำหรับฝนฝนอ่ะ มักมัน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 หวานนิดๆทุ
ปากมือเนาะ มันก็ปากเจ็บให้เว้ย
หมอนทองเหมาะกับฝน ฝนลองมาซิมเบิงซื้อลองมาซิมเบิงว่ามันอร่อยไหมบ่เคยกินจ้ะพวงมณีครั้งแรก
ใช่หนูชอบหมอนทอง ไปหนูจะหมอนทองมา
ครั้งแรกดิ
ครั้งแรกกินที่กินพวงมณี
มันสิบ่คือชะนีบ่
ยา
ฮะ
มันสิบ่คือชะนีบ่
ย้ำ
ก็สิคล้ายๆกันเนาะซิมละคล้ายๆกัน
เพราะว่า ไม้นี่บักใหญ่เนาะ
เออชะนีน้อยๆกับเมย์ได้ปะยอม
บ่
อืม เป็นบางบางค่ะ
โอ้มันปากมือพุ่นน่ะ
โอ้ไหนดูดิมีเลือดไหม โอ้เลือดเลือดไหล <laughs> เลือดไหล
ได้เลือด
โอ้มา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 ตะลีตุ่นใหญ่ได้ปะเนี่ย หาทางด่างมาเนี่ย
อย่าไปปาดเขาละอันนั้นเลย
ยายปาดหอดกลางไหนอยู่แล้ว
เอื้อ
ถ้าเกิดว่า กำลังหน่อยนี่บ่ได้กินนะจ๊ะ ฟังเสียงเออบ่มีแห้งสิแกะแล้ว
ออกกำลัง
เนี่ยแหละเล่นเวทคักๆแล้วเนี่ย ว่า
มันเละเลยอ่ะ
ปาดหอนเม็ด
<laughs> ปัดเม็ดขาดครึ่งเลย
ไหนดูหน่อย
แข็งตลอดเลย
โอ้ย โอ้ยได้เจละเครื่องเม็ดจ้ะ
ไหนเขาดูนั่นหน่อย
นี่ไง ฮะ
เอออันอันนี้อันนี้บเล่จ้ะอันนี้บเล่เอาไปยัง
งั้นหนูขอ
อ่ะอ่ะอีลาไปซะ
อยากกินบ่เนี่ย <laughs> อีนี่หน่อยใส่หัวบาง
อือหือกินเละ
แบงค์ แบงค์เอาอีกบ่
มาเวละ หน่อยนี่ไม่สุก
อ่ะน้อยนี่พอ พอมันมันนี่แหละ
มันไม่สุกป่ะ ชอบอยู่นะ
เอ็นดูนี่ในในเขี้ยวอยู่
อืม อ่ะเอาไปให้ เดี๋ยวโซกัน
มาอ้ายแล้วล่ะ
นี่เนื้อนี่สวยจ้ะเนื้อนี่สวยกำลังกำลังกรอบกรอบ
อ่ะ มา
อืมอืมเตาเจียวไปให้อ้าย
กำลังกรอบกรอบ อ่ะเอาไปให้อายไปเลยไป
อืม
อ่าไปเลยค่ะ พนักงานเสิร์ฟจ้ะพนักงานเสิร์ฟ
แบงเอ็นในแบงนะ
พนักงานเสิร์ฟไปละ
ทำงานทำงานเสร็จ
โอ้ยร้อน ทำไมร้อนขนาดนี้
อุ้ย
ผู้แกได้กินหนึ่งครึ่งเปียง
เอาเอาไปรักของอ้ายเลยนะ
หลานสาวกับหลานสายเอาหลานสาว
แบง แบง เอาน้องมาน่ะไปยืนท่าอยู่นั่น
โอ้แซ่บจ้ะไอถ้าเกิดว่ากินอ่าก็เนี่ยก็พวงมณีน่าจะกินกรอบนอกนุ่มในจะอร่อย
อืม
อืม มันได้เคี่ยว หวานหวานมันมัน
อุ้ยอุ้ยเจ็บออก
อืม
เออเออ
อืม
สองหน่วยเมื่อกี้มันเละนะจ๊ะ
ไม่ยายแกะให้
ผลผลมามันหวานเกินแล้วมันก็เละเกิน
ยายเจ้าของหนูอ่ะ
เอา
อืม
<laughs> สิแกะให้ก็ยังว่าสิเอาของเพิ่นอยู่
แต่มันยันย้ายกินนะเธอ ร้านที่น่ารักเกินเหตุละ
อืม
สามหน่วยผ่านไป
พันเครื่องท้องอยู่
มันหน่อยหน่อยอ่ะ
เม็ดมันใหญ่
ใช่ เอาแม่จิ้มให้หนูหน่อย
อย่างหน่วยสุดท้ายนะจ๊ะ ดารา
จิ้มให้น้อยแม่
อะไรนะ
แม่จิ้มให้หนูหน่อย
วางหัวแล้ว
อุ้ย
มึงมาใส่ย้ายดิเดี๋ยวยายเตะคางฟ้าเดี๋ย
ระยะไก่
ต้องน้ำมาปะ น้ำมาไว้
สายฝนนี่เป็นได้ทุกอย่างของบ้านนะ
อืม
เป็นทั้งชาวไร่และเป็นคนปอกทุเรียน
<laughs> เรียนปอกบ่ได้ปักมือ
อ่า โอ้อีหลาพัดลมให้แต่โอ้ยขอบคุณค่ะ คนน้อยพัดพัดลมให้
อันนี้คือซ่องชุนๆเนี่ยละสิ นั่นนี่ซ่อง
อื้อหือ
ต้องฉุนฉุน
อืม
สีเลขเนี่ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนเมื่อลูกเมื่อกี้เหมือนมันรู้สึกอะ
สีแรก อืมกำลัง
มันมันมัน
ห่ำห่ามแล้วมัน
กำลังห้าม ยายมักจังสันล่ะบ่ค่อยหวาน แบบมันมัน
เป็นเขียวเขียวๆนะ
อืม
อันนี้มันสวยของโอ้ย
เออเร็วเร็วเร็ว ฟิก
นอนงามอยู่แต่มันนั่นนั่น ในมันใหญ่ กินกินเลย
หืมขม
อีละอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชิมสิเละอีกแล้วหน่วยนี้เละอีกแล้วจ้ะ
ไปแล้ว
อืม
รูปแล้ว สั่งทุเรียนมาสามหน่วย เละสามเออสี่หน่วยเละสามหน่วยนะอีกหน่วยหนึ่ง เพิ่มเพิ่ม แน่ๆชิ้นสุดท้ายจ้า
คนละสองชิ้นบอก
เช็ดเหงื่อกัน
สวย
เละ อืม
ตายแล้ว
คนมากหมอนท้องหลายกว่า
ท้องถึงสิแพงก็กินได้หลายตัวเนาะ
อืม
อันนี้ สามร้อย ไม่สี่
สี่ร้อย
สี่ร้อยแต่ว่า
ห้าร้อยค่ะไม่ใช่สี่ร้อย
ไอ้
ค่าส่งด้วย
จะตายแล้ว
ลูกละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ
ขนาดนั้นมันให้พูดนึงก็อิ่มเลยนะนะ พูดนึงก็อิ่ม
กูเดียวกับกับหายอยากแล้วอันนี้เบิดซีหน่วยบดได้เสาอยากเนี่ย
จะตายแล้ว
ได้กินแต่น้ำมันแต่ละ
ไปแล้วจ้ะฝนจมเห็นร้านคักแล้วเดี๋ยวฝนมาทำไมคลิปหนาจะคลิปนี้พามาลองกินทุเรียนนะจ๊ะเป็นอ่าพันพวงมณี
ตากแดด
อ่าเปรียบเทียบรสชาตินะจ๊ะฝนมากหมอนทองหลายกว่าจ้ะเพราะว่าพวงมณีฝนว่ามันหวานอยู่แต่ว่ามันห่าง อ่าเม็ดมันใหญ่
ยัง ยังกินหน่อย
เม็ดมันใหญ่แล้วก็
กินน้อย
แล้วก็อีหยังล่ะ แล้วก็มักหมอนทองกว่าแหละจ้ะ <laughs> แต่แต่คนมักนะพวงมณีหวาน ไปแล้วค่ะแต่ว่าหวานนะความหวานนี่หวานนี่แหละจะเนื้อน้อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ